เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมล่ะฮะว่าทำไมนะฝนมันถึงชอบตกเวลาตอนเย็น ตอนที่เราเลิกงานพอดีเนี่ย พอเราสังเกตดูจริงๆมันก็จริงนะ ทั้งที่มีเวลาทั้งวันมันก็ดันไม่ตก แต่พอถึงเวลาเลิกงานปุ๊บเทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเปียกก็เปียกรถก็ติด วันนี้นะฮะเรามีคำตอบในเรื่องนี้กันล่ะครับ สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับกระเฉดอยากเล่า เล่าทุกเรื่องที่อยากจะรู้ อย่างที่เราได้เกริ่นไปนะครับทำไมฝนมันถึงชอบตกเวลาตอนเราเลิกงานพอดี พอประมาณ4 โมง 5 โมงปั๊บเนี่ยตั้งเค้ามันแต่ไกลเลยละฮะ แล้วก็เทกันลงมาแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียว ทั้งที่เวลากลางวันนะครับอยากให้มันตกดับร้อน มันก็ดันไม่ตก ตกลงมาช่วงเลิกงานพอดีเนี่ย ทำให้เรากลับบ้านไม่ได้หรือใครที่ขับรถออกจากที่ทำงานมานะครับก็จะรู้กันดีเลยละฮะว่ารถติดมากแค่ไหน บางทีไอ้ฝนเจ้ากรรมเนี่ยฮะก็ตกหนักซะจนน้ำท่วม พูดอย่างนั้นไม่ได้สิฮะต้องบอกว่า ตกซะจนน้ำขังต้องรอการระบายเลยล่ะครับ วันนี้นะฮะเราไปหาคำตอบเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยล่ะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาย้อนความทรงจำสมัยวัยเรียนประถมกันก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับการเกิดฝนเนี่ย การเกิดฝนนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งในวัฏจักรของน้ำละฮะ ต้องย้อนกลับไปในวิชาวิทยาศาสตร์ป .5 กันเลยละฮะ น้ำนะครับที่อยู่บนพื้นผิวโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามแอ่งน้ำตามบ่อห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับ เมื่อโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศละครับ และเมื่อไอน้ำที่ลอยสูงขึ้นไปนะครับกระทบกับความเย็นในชั้นบรรยากาศ ก็จะเกิดการควบแน่นนะครับเกิดเป็นละอองน้ำเล็กๆขึ้นมา ละอองน้ำเล็กๆจำนวนมากนะครับรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆละครับ และเมื่อละอองน้ำจำนวนมากๆนะครับรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆขนาดใหญ่ จนอากาศนะครับไม่สามารถพยุงให้ก้อนเมฆนั้นลอยอยู่ได้ มันก็จะตกลงมากลายเป็นฝนละครับ ฝนจะตกลงมาที่พื้นนะครับตามแหล่งน้ำต่างๆและเมื่อน้ำโดนความร้อนนะครับก็จะระเหยขึ้นชั้นบรรยากาศไปอีกทีหนึ่งนะครับวนเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าวัฏจักรของน้ำ และทำไมในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ฝนมันถึงชอบตกเวลาเลิกงานล่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะครับ แต่ในความจริงแล้วมันมีเหตุผลอธิบายได้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ถึงสาเหตุของมันอยู่ล่ะครับ โดยนักวิชาการนะครับจะเรียกฝนชนิดนี้ว่าฝนราชการ ซึ่งก็เป็นแค่ชื่อเล่นเท่านั้นนะครับที่เรียกแทนเหตุการณ์การเกิดฝนที่ตกใกล้ๆเวลาเลิกงานเท่านั้น จะไม่ใช่ชื่อทางการแต่อย่างใดนะฮะ และที่เรียกว่าฝนราชการนั้นนะครับก็เพราะว่ามันจะชอบตกในช่วงเย็นของทุกวันเวลาเดิมๆ คือเวลาที่ช่วงราชการจะเลิกงานพอดีแหละครับหรือก็คือประมาณ4 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับซึ่งฝนนี้นะครับไม่ใช่ฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลแต่อย่างใด ฝนราชการนั้นเกิดจากผลกระทบที่เกิดจากปรากฏการณ์โดมความร้อนละครับ ที่รวมตัวกันครอบบริเวณเขตตัวเมืองไว้ ซึ่งปรากฏการณ์โดมความร้อนนี้นะฮะ มันจะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆทั่วโลกเลยล่ะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละครับ โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดโดมความร้อนนั้นนะครับเกิดจากการที่ภายในเมืองใหญ่ๆที่เป็นเขตชุมชน มีตึกรามบ้านช่องมากมาย ทำให้มีวัสดุมากมายเช่นกันล่ะครับจากตัวอาคารเหล่านี้ช่วยกันดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ และเมื่อสะสมความร้อนมากๆนะครับก็จะทำให้อากาศบริเวณใกล้เคียงนั้นนะครับร้อนตามไปด้วย และอย่าลืมนะครับว่ากรุงเทพนั้นนะตึกมากแค่ไหน เมื่อตึกมากแค่ไหนนะครับความร้อนก็สะสมมากขึ้นไปด้วยล่ะครับ รวมถึงความร้อนในส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่เกิดจากพฤติกรรมของคนเราที่อาศัยรวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่หรือก็คนเมืองนั่นแหละครับที่มีกิจกรรมต่างๆนะครับก่อให้เกิดความร้อนได้ตลอดทั้งวัน อย่างเช่นความร้อนจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับ ที่รถยนต์ก็มีมากมายไม่ต่างจากตึกเช่นกันล่ะครับ หรือความร้อนจากเขตอุตสาหกรรม รวมถึงความร้อนจากเครื่องปรับอากาศตามบ้านเรือนเป็นต้น ความร้อนที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นนะครับจะสะสมจำนวนมากแล้วก็ลอยตัวขึ้นสูงขึ้นล่ะครับแล้วก็แผ่ออกไปด้านข้างมีลักษณะคล้ายโดมความร้อนครอบเมืองเอาไว้ ทำให้สภาพอากาศภายในเมืองนะครับอบอ้าวอย่างมาก และในช่วงประมาณ 15 นาฬิกานะครับหรือประมาณบ่าย 3ดวงอาทิตย์ที่คล้อยต่ำลงใกล้จะตกดินนะครับทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ลดลงไปด้วยล่ะครับ อุณหภูมิความร้อนสะสมภายในโดมนั้นก็จะลดลงตามไปด้วยเช่นกันซึ่งจะส่งผลให้ความชื้นนะครับในรูปแบบของความร้อนนั้นคลายตัวและลอยสูงขึ้นไปล่ะครับ และเมื่อความชื้นที่ลอยสูงขึ้นไปนะครับไปกระทบกับความเย็นที่อยู่ด้านบนเหนือโดมนะฮะก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำและตกลงมาเป็นฝนในช่วงเวลา 4-5 โมงเย็นนั่นแหละครับตามนัดเวลาเลิกงานพอดีเป๊ะ หรือจะให้สรุปเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ ความร้อนนะฮะสะสมทั้งวันละครับพอถึง3โมงเย็นปุ๊บความร้อนเริ่มคลายตัวเป็นความชื้น ความชื้นไปโดนความเย็นเหนือโดมความร้อนนะครับก็กลั่นตัวเป็นฝนก็ตกมาช่วง 4-5 โมงเย็นพอดีแล้วครับ นี่แหละฮะฝนถึงชอบตกช่วงเวลาเลิกงาน มันมีเหตุผลของมันแบบนี้แหละครับ ทว่าปรากฏการณ์นี้นะครับจะเกิดขึ้นบริเวณเขตชุมชนตัวเมืองขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ ตามชนบทที่มีต้นไม้เยอะๆ จะไม่ค่อยเกิดปรากฏการณ์นี้เท่าไหร่ เพราะว่าการที่มีต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่เกษตรกรได้ปลูกไว้ตามชนบท ทำให้พืชพันธุ์เหล่านี้นะครับจะช่วยกันดูดซึมน้ำจากพื้นดินผ่านทางรากนะครับและเก็บสะสมไว้ในลำต้นหรือใบ พืชพันธุ์เหล่านี้นะฮะจะคายความร้อนหรือไอน้ำสู่ชั้นบรรยากาศด้านนอกกระบวนการนี้นะครับจะเรียกว่าการคาย ทำหน้าที่ปรับสมดุลทางธรรมชาติอยู่แล้วและชนบทนะครับก็ไม่ได้มีตึกสูงจำนวนมากแล้วก็ไม่ได้มีคนมากมายเหมือนในเมืองด้วยละครับการสะสมความร้อนจึงมีน้อยกว่าในเมือง แล้วก็ทำให้ชนบทนั้นไม่เกิดโดมความร้อนเหมือนในเมืองด้วยล่ะครับ การเกิดฝนราชการนั้นนะครับเป็นดัชนีตัวหนึ่งนะครับที่บ่งชี้ถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ที่โดมความร้อนนั้นนะครับครอบเมืองไว้จากพฤติกรรมวิถีชีวิตประจำวันของคนเมืองที่ทำให้เกิดความร้อน ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆล่ะครับเช่นเครื่องปรับอากาศหรือรถยนต์หรือทั้งจากการดำเนินการกิจการต่างๆนะครับทางเศรษฐกิจอย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น ก็ต้องยอมรับล่ะครับว่าพฤติกรรมต่างๆนะครับที่เราได้กระทำนั้นก็ก่อให้เกิดผลกระทบกับเราเป็นลูกโซ่ด้วยล่ะครับ อย่างเช่นฝนราชการที่กล่าวมานี่แหละฮะ ทำให้ชีวิตเรานะครับใช้ชีวิตอย่างยากขึ้นไปอีก ทั้งน้ำท่วมหรือว่ารถติดเป็นต้นล่ะครับ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าผลกระทบทางธรรมชาติจากพฤติกรรมของมนุษย์นั้น ในอนาคตนั้นนะครับ มันอาจจะใหญ่หลวงกว่าฝนราชการก็เป็นไปได้ล่ะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากศูนย์ศึกษาการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระเฉดอยากเล่าไว้ด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ